ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวสไลม์กันนะคะนี่ค่ะก็เป็นตัวสไลม์ของเรา เดี๋ยวเราออกมาก่อนแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาจิ้มกันนะคะ นี่เลิกเรียนแล้วก็มาถ่ายนะคะ นี่เราใช้เป็นสูตรแป้งเย็นนะคะ สนุกมากเลยค่ะ เนื้อแน่นนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ติดมือค่ะ แผ่ได้บางเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเสียง บางครั้งเสียงหายก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราเจ็บคอนะคะ หรือว่า เนื้อนี่ก็ยืดนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ part หน้าอาจจะ part หน้าหรือ ช่วงหน้าเราอาจจะ มาทำสไลม์ให้ดูนะคะ สไลม์นี้เราใช้เป็นแป้งเย็นเภสัชนะคะ สีชมพูค่ะ ซื้อเราซื้อ อันเล็กนะคะ ยี่ยี่สิบเท่าไหร่ สิบสองบาทค่ะ ซื้อที่ร้านขายของชำก็ได้ มันก็มีเลย ซื้อที่ร้านขาย ซื้อที่ร้านขายยา ร้านขายยาอาจจะไม่มีนะคะ เพราะเราไม่ได้ซื้อที่ร้านขายยา เราก็ไม่รู้ สั่งจิ้มได้ยินไหมคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปนี้ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แบง